ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะมาเล่นศึกราชาเทพอสูรนะครับผมซึ่งทีมนะครับผมผมไปลองใน stream มาแล้วนะครับผมจะเป็นทีมไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าวันนี้ผมจะเอาทีมไหนมาเล่นนะครับโอเคครับข้อทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆอูแลกนะครับผมอันเนี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่เปิดได้นะครับผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับผมเปิดใจแล้วลองเอามาเล่นนะครับผมดูครับพลังโจมตีของอูแลกตั้ง สองหมื่น นะครับอันนี้ผมไม่มีชุดแฟร์นะครับเพื่อนๆพลังโจมตีผมตั้ง สองหมื่น นะครับผมถ้าเกิดว่าผมมีชุดแฟร์เนี่ยจะขนาดไหนนะครับผม ผมเคยทำ damage ในบอสศึกราชาเทพอสูรอ่าที่เอาอูแลกมาเล่นนะครับผมได้มากสุดถึง สิบแปด ล้านนะครับผมที่ผมลองเอามาเล่นนะครับผมอันนั้นน่าจะติดคลิแล้วก็ฟุกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าทีมอ่าอาเบโดที่ผมเล่นอยู่นะครับผมผมรู้สึกว่าทีมเนี้ยฟาร์มง่ายเล่นง่ายนะครับผมตัวต่อมานะครับผมเป็นอ่าทางฝั่งของนาเซียนนาเซียนนะครับผมหมอยานาเซียนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมผมได้เตรียมตัวแทนไว้แล้วนะครับผมนั่นก็คือน้องซาเนลี่นะครับผมก็คือตัวไหนนะเดี๋ยวผมหาแป๊บอ่านี่นะครับน้องซาเนลี่ตัวนี้นะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าอ่านาเซียนนะครับผมก็คือเขาเอาไว้ฮิวให้กับทีมมนุษย์นะครับผมซึ่งตัวที่สามารถทดแทนกันได้ก็คือเป็นทางฝั่งของน้องอ่า ซาเนลี่ตัวนี้นะครับผมเพราะว่า skill นี้ของเขานะครับถอน effect debuff ของผู้พ้องทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นขั้นสองจะฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถอน effect debuff ด้วยนะครับผมตัวต่อมานะครับผมสำหรับของตัวนี้นะครับผมนาโอฟุมินะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมผมแนะนำให้เป็นอาร์เธอร์นะครับผมแต่นะครับเดี๋ยวผมขอหาอาร์เธอร์ก่อน อาร์เธอร์นะครับอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีครับเราอย่าไปใช้อาร์เธอร์เอ็กคาลิเบอร์ถามว่าทำไมนะครับผมเพราะว่าเงื่อนไขของบอสนะครับผมบางทีนะครับเขาจะ มีเงื่อนไขที่ให้เราใช้ตั้งท่านะครับหรือว่า buff โล่นะครับผมที่เป็น skill โล่นะครับไม่ใช่ buff โล่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Arthur Excalibur นะครับดูครับไม่มีนะครับที่เป็นตั้งท่าเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่ผมแนะนำอ่ะมีอยู่แค่สองตัวก็คือ Arthur ตัวนี้นะครับผมกับ Arthur ตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าให้ผมเลือกให้นะครับผมแนะนำเป็น Arthur ตัวนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า skill ของเขานะครับผมที่เป็น skill หนึ่งนะครับผมเขาไม่มีลดเกรดท่าไม้ตายของอ่าบอสนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้นะครับผม เขามีลดเกรดท่าไม้ตายตั้งแต่ขั้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเฮ้ยการ์ดเราไม่ขึ้นแต่อีกทีมนึงน่ะเราอยากให้โดน ulti นะครับผม เราก็ หันไปหาอีกทีมหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าทีมนั้นเราโดนฆ่าไปแล้วนะครับผมแล้วเราเหลือแค่ทีมนี้นะครับผมซึ่งเงื่อนไขนะครับผมเขาสมมุติว่าเขาให้เราใช้การ์ดโจมตีใบนี้นะครับผมแล้วเราใช้ไปเนี่ยแล้วเกรดบอสนะครับผมเต็มพอดีนะครับผมเรา ใช้ไปเกรดบอสก็จะลดลงนะครับผมแล้วเราก็จะไม่สามารถจบได้นะครับผมไม่ไม่ใช่ว่าจบไม่ได้หรอกครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการลดเกรดบอสด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าการ์ดตัวนี้ไม่ขึ้นแล้ว ใน turn ที่ turn ถัดไปนะครับของเรานะครับผมที่เราอ่าต้องต้องจบนะครับผมแล้วบอสได้ ulti พอดีนะครับผมแล้วเราจบไม่ได้เนี่ยเราโดน ulti บอสนี่ขึ้นเราหายหมดเลยนะครับเพื่อนๆสรุปง่ายๆก็คือตัวนี้อ่ะผมไม่แนะนำถ้าผมแนะนำจะเป็นตัวนี้มากกว่านะครับผมเพราะว่าเงื่อนไขมัน มันจะได้ตรงตามเงื่อนไขอ่ะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็จะไม่มีลดเกรดของบอสด้วยนะครับผมอันนี้เท่าที่ผมไปลองเล่นมาใน stream นะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางฝั่งของน้องคิสนะนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมค้นหาเอฟเฟกต์ถอนนะครับผม ถอนในที่นี้นะครับหลายตัวเลยนะครับผมที่เป็นเผ่ามนุษย์นะครับผมถอนเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับมนุษย์นะครับผมที่ผมแนะนำนะครับจะมีจูไวโอเลตที่ตอนนี้นะครับผมเขาแจกอยู่นะครับเพื่อนๆ คือได้ทุกคนมีทุกคนแน่นอนครับผมอ่ะที่เป็นขั้นสามนะครับเพื่อนๆแต่นะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าการ์ดขึ้นเยอะขึ้นบ่อยขึ้นดีมันก็โอเคนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าการ์ดไม่ขึ้นนี่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงนะครับผมแต่ให้ผมแนะนำก็คือเป็นน้องกิษณะนะครับผมถ้าเกิดว่าใครมีนะครับผมอ่าโอเคนะครับสำหรับทีมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็อ่าตัวที่แบบว่าเราเอามาทดแทนกันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยครับว่าทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะแรงหรือว่าโหดหรือว่าถึกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมอ่าโอเคครับก็มาอยู่กับบอสนะครับผมที่เป็นบอสราชาเทพอสูรนะครับผมอ่ะนะครับผมก็เงื่อนไขของเขาก็จะมี debuff ตรงนี้สองอันนะครับแล้วก็เป็นการ์ดใบนี้นะครับผมอ่ะ debuff ของเรามีหนึ่งมีสองนะครับแล้วก็อ่า อย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ใช้ อันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ อ่ะโจมตีไปเลยนะครับผม คือเราพยายามนะครับผมอย่าเก็บขั้นสามของทางฝั่งของนาฟูมิไปห้องที่สองนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาตั้งท่าปุ๊บนะครับบอสเขาจะมีลดอ่าแรงการ์ดนะครับเพื่อนๆไอ้ต้องระวังด้วยนะครับ อ่ะเราตีไปก่อนครับค่อยๆตีไปนะครับ ก็ทีมนี้ถึกอยู่นะครับผมในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ โอเค ดูครับเนี่ยตีโล่แทบจะไม่เข้านะครับผม อ่าโอเค damage เบามากนะครับผม อ่าปล่อยบอสตีไปเลยนะครับผมอ่าพาดเป้านะครับตรงตรงนี้ อ่ะมานะครับผมทำตามเงื่อนไขนะครับผม debuff สองใบนะครับผมก็จะเป็นใบนี้แล้วก็ อ่าอูแลกไปเลยไหมเอาเก็บอูแลกไว้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นใบนี้นะครับผมอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำตามเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะติดอ่าพิทักษ์หรือพิฆาตอะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ อ่ะพิพากษานะครับผมอ่ะ โอเค แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีพลังชีวิตครับผม อ่าเราได้ขั้นสามมาสองใบแล้วนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ตามเงื่อนไขนะครับอ่ะ อันนี้โอ้โหการ์ด การ์ดขึ้นอย่างนี้ อ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปใช้ห้องนี้เลยนะครับผม อ่าห้องนี้ ผมจะอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมใช้เงื่อนไขของห้องนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ค่อยไปปิดของห้องนู้นนะครับทีมที่สองนะครับผมลืมไปนะครับจะใช้ทีมเจ็ดบาปเหมือนผมก็ได้นะครับเพื่อนๆอ่ะตั้งท่าของแดนนี่ไปนะครับแล้วก็ อ่า เอาไงดี ใช้ อันนี้ไปหนึ่งใบแล้วก็ อันนี้ไปหนึ่งใบ ไหม เอาไงดี อ่า อ่ะครับอย่างนี้แล้วกัน โอเค อ่ะปล่อยตีไปเลยครับผม อ่า แล้วก็ปล่อยให้บอสเขาตีมาอ่าการ์ดเราขึ้นดีครับ การ์ดเราถือว่าขึ้นดีนะครับผมโอ้โหแต่แต่หายทั้งมืออย่างนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเราไปปิดบอสอ่าในห้องนู้นนะครับผม โอเค อ่ะเราก็เปลี่ยนมาห้องหลักของเรานะครับผมแล้วก็ แต่การ์ด การ์ดไม่ดีเลยนะครับผม ผมจะ ตีอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็อูแลกให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงเราก็ติดแบบพิพากษาอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเค จังหวะนี้ หุยไม่คลีครับ ตายไหมนี่คลีหน่อย โอเค มันต้องอย่างนั้นครับผม อ่ะสำหรับห้องสองนะครับผม ซึ่งการ์ดตอนนี้เรามีสาม สองใบนะครับแล้วก็สองอีกสามใบนะครับผม อ่ามาดูกันนะครับเงื่อนไขก็คือสอง สอง หนึ่งอ่าสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งอ่าโอเคนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครแบบการ์ดดีก็เล่นไปได้เลยนะครับผมแต่การ์ดผมไม่ดีเนาะผมก็มาห้องนี้ดีกว่านะครับผมให้บอสเขา อ่าตี ลูกน้องเราก่อนอ่ะพูดง่ายๆครับผมอ่ะ โอเค จังหวะนี้ แต่อันนี้ก็ถือว่าถึกอยู่นะครับผม สองใบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งใบครับ โอเคครับผม อ่ะ ไปที่ห้องนู้นนะครับผมเพื่อไปทำตามเงื่อนไขนะครับปึ๊บ สองสองหนึ่งนะครับเราตั้งท่านาโอฟุมิไว้เลยนะครับผมเพราะว่ากันให้เขาแบบไม่ลดแรงของตัวอื่นเราเนาะ ปึ๊บนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับ อ่ะหนึ่งใบนี้นะครับ อ่าตั้งท่าไว้เลยนะครับนาโอฟุมินะครับ ก็ใช้ คิสนาตีไปนะครับแต่ การ์ดอูแลกผมไม่ขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ อุ้ย สามเยอะจังอ่ะมีสองมาเพิ่มครับเดี๋ยวนะ อูแลกผมหายไปไหนครับ เงื่อนไขคือหนึ่ง สอง สามโอเคได้อยู่นะครับ อ่ามาห้องนี้นะครับผม เหมือนเดิมครับเราก็ ผมจะเร่งเกรดของดัตไปเลยนะครับผม อ่ะ โอเค ให้บอสตีมานะครับผม อุ้ยแรงจัง ตีโกเทอร์มาครับ แล้วก็โกเทอร์อีกหนึ่งใบครับผม คือถ้าหัวกะโหลกตรงนี้ไม่หายนะครับยังไงเราก็ตีบอสไม่ตายนะครับเพื่อนๆโอเคหนึ่งสองสามครับผม อ่ะหนึ่ง อืม สองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นหนึ่งนะครับสอง นะครับผมแล้วก็สามผมใช้ใบนี้เลย แต่การ์ดอูแลกไม่ขึ้นตอนนี้ การ์ดอูแลกไม่ขึ้นอย่างนี้คือผมจะจบบอสได้หรือเปล่าครับผม คิสนะครับ อ่าคุมกัน debuff ไปก่อนนะครับผม โอ้แต่การ์ดสองผมไม่มาเลยอูแลกอยู่ไหนอูแลกไม่มีครับอืม อ่ะ มาห้องนี้นะครับผม ผมจะ buff ขึ้นมาไม่รู้ว่าผมจะเก็บได้หรือเปล่าน่าจะเก็บได้นะครับผมห้องนี้เนาะ ผมก็ไม่เคยแบบ ใช้ทีมนี้เหมือนกันนะครับอ่ะผม ulti ดัดไปก่อนแล้วก็ดัดขั้นสามไปครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้หรือเปล่า เพราะตอนนี้หัวกะโหลกหายไปแล้วนะครับผม อ่า ดัด ulti ไปครับ สองล้านหกครับผมดูขั้นสามครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ใช้ทีมเจ็ดบาปนะครับผมอยู่ข้างหลังก็ได้ครับผมอ่ะประมาณนี้จะเล่นง่ายมากที่สุดนะครับผมโอเคนะครับผมโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมคืออูแลกผมไม่ขึ้นเลยนะครับผมการ์ดไม่ขึ้นเลยสำหรับห้องสองนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดขึ้นนะครับผมจะจบได้เร็วกว่านี้นะครับผมแต่ดวงผมยังดีนะครับผมในห้องห้องที่สองครับในทีมที่สองผมการ์ดดัดขึ้นนะครับผม ถ้าการ์ดดัตไม่ขึ้นนี่ผมไม่รู้จะจบได้หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าการ์ดอูแลกของผมขึ้นนะครับผมผมจะได้โชว์ damage นะครับผมว่า damage ของอูแลกนะครับเขาทำได้แรงแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเขา cri นะครับอย่างเช่นการจบห้องที่หนึ่งนะครับผมที่ผม cri ปุ๊บนะครับผมก็บอสก็จบบอสได้เลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับผมแต่ห้องสองคือการ์ดไม่ขึ้นเลยนะครับผมก็ลองไปเล่นดูนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่มีอัลเบโดนะครับก็สามารถใช้ทีมนี้ได้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมแล้วก็เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
言葉にすれば消えちゃう関係。